สวัสดีครับ วันนี้จะพามา test speed อินเทอร์เน็ตของซิม tot นะครับ ซิมค่ายใหม่นะครับที่ทำเครือข่าย เข้ามาให้เราใช้โทรเข้าโทรออกแล้วก็ใช้ อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ในราคา เริ่มต้นที่ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ นี่นะครับ ค่าบริการ หกสิบหก บาท ใช้งานได้ สอง เดือนนะครับ และก็ใช้เน็ตได้แบบต่อเนื่องไม่มีจำกัดไม่มีลบ speed เลยนะครับ ใช้ได้เต็มที่นะครับ โทรศัพท์เรารับคลื่นเครือข่ายมาได้เท่าไหร่ก็ใช้ได้เท่านั้นเลยนะครับ ในราคาเนี้ยนะครับ หกสิบหก บาท ถ้าเฉลี่ยก็คือตกเดือนละ สามสิบสาม บาท แต่ว่า ถ้าเราใช้งานแล้วเรามองว่ามันคุ้มมันถูกเนี่ย เราก็สามารถต่อแบบเหมาจ่ายเป็นรายปีไปอีก สิบ เดือนนะครับ เหมาไปเลยครับ เก้าร้อย บาทนะครับ ตกเดือนละ เก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆ อย่าง ดี แท็ก หรือ วัน ทู Call to Move เนี่ยนะครับ ลองไปดูได้นะครับ ถ้า เราไปเช็คดูเราจะเห็นว่าถ้าได้โปรเน็ตต่อเนื่องแบบไม่อั้นไม่ลด speed เนี่ย ค่ายอื่นๆเนี่ยตกประมาณเดือนละ เกือบ สองพัน นะครับ ถือว่า แพงไปนะครับ อันนี้คุ้มสุดนะครับ เดือนละประมาณ สามสิบ บาท สุดๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะถูกกว่านี้แล้วนะครับ เรามา test speed กันดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ก็เข้าไปที่ อินเทอร์เน็ต นะครับ เข้าไปเลย test speed อินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าเว็บไหนก็ได้นะครับ ได้หมด อันนี้ผม test ล่าสุดได้ที่ สามสิบสอง เมกนะครับ ถือว่าโหดสุดๆนะครับ ลืมบอกไปว่าผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สามารถ ใช้ได้ สี่จี พัทนะครับ ในขอนแก่นนะครับ แต่ว่าตามพื้นที่เขตอำเภอรอบนอกนี้ไม่แน่ใจนะครับ เรามา test ดูกัน <coughs> เมื่อวานผมเข้าไปที่ในเมืองเนี่ยนะครับ test ดูนะครับ ไป test แถวเซ็นทรัลแถวแฟรี่เนี่ย ได้ความเร็วที่ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ เมก ถือว่าแรงมากนะครับ ถ้าเทียบกับราคาเป็นยังไงคุ้มมากนะครับ ที่จริงใช้ ห้า เมก สิบ เมก นี่มันก็ เกิน ใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ เราดูหนังฟังเพลงดู YouTube Full เอช ดี เนี่ย ห้า เมก สิบ เมก มัน มันก็ไหลลื่นแล้ว ไม่มีสะดุดแล้วนะครับ อันนี้ ผม test ใน ในบ้านนะครับ ในห้องมันได้ ยี่สิบสอง เมก ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ยัง แรงนะครับ ถือว่าแรงมาก ส่วนถ้าไปข้างนอกก็อาจจะประมาณ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ test ดูแล้วนะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในเมือง โดยตรงนะครับ อันนี้ออกมาชานเมืองนิดหน่อยนะครับ มาเลี่ยงเมือง ห่างจากในเมืองประมาณ สิบ กิโลนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วได้ ยี่สิบสอง เมกนะครับ อัปโหลดได้ สี่ เมก ถือว่าแรงมากนะครับ เรามาดูใช้งานจริงจังว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ดู YouTube อ่ะ รีใหม่เลยนะครับ ตั้งค่าไว้ที่ Full เอช ดี หรือ สอง เค เนี่ย ชัดโคตรนะครับ โคตรชัดนะครับ หน้านี้เห็นยังสิวนะครับ เห็นยังรูขนจมูกนะครับ ชัดแจ๋ว ไหลลื่นนะครับดูนะครับ
หากใจบ่ได้
เน็ตนี่วิ่งไปได้เกือบครึ่งแล้วนะครับ
จะถือ
นี่เล่นมาได้แค่นิดนิดหน่อยเห็นไหมแต่ว่าเน็ต
คิดไกลเกินความเป็นจริง
วิ่งมาถึง นี่ละนะครับ อันนี้ขนาดสองเค
ทั้งที่รู้ว่าทุกสิ่ง
นะครับ ใครความละเอียดดูได้ถึงสี่เคกดได้เลยนะครับถ้า YouTube หรือว่า
ยังบ่ไปฮอดไส
แอปเพลงหนังอะไรมันรองรับนะครับแต่ปกติมือถือทั่วไปมันก็ได้ที่
ทักหาคุยกันซุมื้อ
Full เอช
คุย
ดี นะครับ หรือว่า
แล้วจั่งใด
เอช ดี นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
สิ่งที่เป็น กับสิ่งที่คิด
อ่ะเรา เปิดนานกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ เอ่อ เรามาดูรายละเอียดกันอีกนิดนึงนะครับ การใช้งานนะครับ เอ่อสำหรับคนที่จะซื้อมาใช้งานนะครับ เราต้องไปซื้อที่ศูนย์เท่านั้นนะครับ ไปซื้อที่ศูนย์ศูนย์บริการนะครับ ก็ เดินเข้าไปทำหน้าหล่อๆไปนะครับ เขาก็ จัดการให้หมดนะครับ ผมก็เดินไป หาพนักงานคนสวยๆนะครับ ก็บอกว่ามาซื้อซิม สอง สองเดือนนะครับ ซิมรายเดือน หกสิบหก บาท เขาก็บอกว่ามีนะครับ ถ้ามีเขาก็ดำเนินการให้เลยนะครับ ก็ยื่นมือถือให้กรอกเอกสารเปิดใช้งานถ่ายรูปนะครับ ส่วน คนที่ไม่สะดวกไปที่ ศูนย์บริการจริงๆ ก็สามารถซื้อ ออนไลน์ผ่าน Shopee Lazada ก็มีนะครับ แต่ไอ้นั้นมันจะราคาดีดขึ้นไปอีกประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ได้ราคา หกสิบหก บาทนะครับ ยิ่งถ้าใครไปแบบเอาเลือกเบอร์ได้ เลือกเบอร์สวยๆ เบอร์มงคลอะไรก็ว่าไปในราคาก็ขึ้นไปอีกครับ สองสามร้อย ตามเบอร์เรียงเบอร์ตองก็ว่าไป นะครับ ส่วนถ้าจะใช้จริงๆ มันมีรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ คือเราต้องดูว่ามือถือเรารับคลื่นสัญญาณ สองพันหนึ่งร้อย กับ สองพันสามร้อย ไหมนะครับ หรือถ้าใครดูไม่เป็นหรือว่างงว่ามันคืออะไรก็พูดง่ายๆ บ้านใครรับสัญญาณ ดี แท็ก หรือ วัน ทู Call ได้ ก็แสดงว่าใช้ ซิม tot ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะรับคลื่นได้เต็มที่ไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่มันรับได้ใช้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนในขอนแก่นนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ผมอยู่เลี่ยงเมืองยัง สี่จี พัทนะครับ เต็มที่นะครับ อ่ะ ก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ มีอีกไหม มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ การตั้งค่าก่อนใช้งานเนี่ย มันจะมีปัญหานิดนึง ไม่ได้มีปัญหาหรอกครับ แต่มันจะต้องยุ่งยากกว่า กว่า อ่า ซิมอย่างอื่นนะครับ เพราะว่ามันต้องไปตั้งค่า วี พี เอ็น กับตั้งชื่อเครือข่ายเป็น ที โอ ที อินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปที่ศูนย์บริการมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับทำทำให้หมดนะครับ ตอนตอนแรกของผมก็ขึ้นเครือข่ายสัญญาณมานะครับ แต่ว่าใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ ก็นึกว่ามันจะไม่ได้ซะแล้วนะครับ เห็นมือถือรุ่นเก่ากึกของผมเนี่ยก็นึกว่ามันจะใช้ไม่ได้แต่ตอนแรกก็ไปเช็คอยู่เอ๊ะมือถือผมก็มีขึ้น รับสัญญาณ สองพันสามร้อย ได้ ปรากฏว่า เออ มันมันใช้ไม่ได้นะครับ พอเขาไปตั้งค่าโทรไปศูนย์ call center อะไรให้ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก็เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยใช้ได้นะครับ แต่มันขึ้นตัว H นะ ตอนแรกขึ้นตัว สามจี นะครับ ไม่ได้ขึ้น สี่จี พัทก็เอ๊ะมันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ลอง restart เครื่องดู เอ่อขึ้นมาอีกรอบใหม่เนี่ยขึ้น สี่จี พัทเลยนะครับ ว้าวนะครับ กับราคา สามสิบสาม บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ ขึ้นมา เรียบร้อยนะครับ ใช้เต็มที่นะครับ นี่ลองใช้มาวันกว่าใช้ไป ยี่สิบ กว่ากิกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่รู้โหลดอะไรไปบ้างนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ อันนี้ไม่ได้ มาโฆษณาให้เขานะ ก็จะเรียกว่าโฆษณาไหมครับ ก็เห็นมันราคาถูกนะครับ ก็มาแบ่งปันเผื่อ เพื่อนเพื่อนหรือว่าพี่น้องคนไหนอยากจะเอาไปใช้งานเพื่อที่จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ยิ่งยุค โควิด สิบเก้า หรือข้าวยากหมากแพงเนี่ยนะครับ ก็อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ นี่ ใช้เป็นปีหมดไม่ถึงพันนะครับ เฉลี่ยเดือนละ ห้าสิบหกสิบ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ดีกว่าจ่ายเดือนละ แปดเก้าร้อย หรือบางคนจ่ายเป็นเดือนละพันก็มีนะครับ แต่เน็ตอันนี้เต็มที่นะครับ เอาไว้ใช้เล่นเฟซเล่นไลน์ขายของหรือทำอะไรก็ได้หมดนะครับ ยิ่งลูกหลานใครเรียนออนไลน์เนี่ยสมควรที่จะซื้อให้นะครับ เอาไป ซื้อไปหนึ่งซิมหนึ่งเครื่องนี่แชร์ได้เป็นสิบยี่สิบเครื่องโอ้ ไม่มีจำกัดนะครับ คุ้มมากนะครับ ก็สำหรับ คนที่ต้องการใช้งานจริงๆนะครับ หรือว่ามีปัญหาหรือสงสัยอะไรก็สอบถามมาใน นี่นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยินดีตอบนะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ